หนังสือพิมพ์เดลี่มิเลอร์มอบรางวัลเกียรติยศโดยมีดอรธีรพัฒน์ประยุมสิทธิอดีตปรลัดสํานักนายกรัฐมนตรีและอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสาก์และนายวรพลจันง,งามรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเป็นประธานมอบรางวัลโครงการเทริดพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแม่ของแผ่นดินเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา51พรรษาโดยในงานมีการมอบรางวัลเกียรติยศแด่สตรีผู้เป็นแม่ที่ยกย่องว่าเป็นผู้เสียสละ หนึ่งเดียวในโลกและสายใยรักผูกพันสุดยอดลูกกระตันยูโดยรางวันนี้ประกอบไปด้วยรางวัลเดลิเลอร์อวอร์ดสาขาผู้นําองค์กรดีเด่นสาขาผู้บริหารดีเด่นสาขานักธุรกิจดีเด่นสาขานักเรียนดีเด่นสาขาองค์กรดีเด่นซึ่งมีข้าราชการผู้บริหารนักธุรกิจเข้ารับรางวัลครั้งนี้จํานวนมากงานนี้เราก็ต้องการส่งเสริมส่งเสริมให้บุคคลที่ได้รับรางวัลเนี่ยเชิดชูเกียรติเขาแล้วก็ให้เขาเกิดความรู้สึกว่า เขาทำคุณวางความดีมีคนมองเห็นเป็นสิ่งที่ดีกลายเป็นเสริมความดีขึ้นไปเรื่อย